เอาละครับผมทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by daylight วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dead by daylight นี่แหละ แต่มันพิเศษตรงที่ว่าเขาได้อัป patch ใหม่เว้ย เป็นอัปเดต patch ที่แบบว่าจะทำให้ map ต่างๆเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมของด่านด่านแม็กมิลันน่ะด่านของตัวละครแท็ปเปอร์ครับมันจะสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆเว้ย เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันใน map แล้วก็วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็คือ ผมจะมารีวิว skin ของตัวละครที่มีชื่อว่า The Legion นะครับผมเพราะว่ามันเป็น skin ที่เข้ามาใหม่อ่ะมันมาพร้อมกับปรับแผนที่ใหม่ แล้วก็มี skin เข้ามาใหม่ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยครับดูดิ skin ใหม่จะเป็นของ สาม ตัวละคร The Ghost Face แล้วก็จะมี The Blight เนาะตัวละครใหม่ล่าสุดแล้วก็จะมี Legion ผมบอกเลยนะครับว่า The Legion แม่งโคตร เท่ที่สุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยผมไปซื้อมาแล้วดูดิอู้หูทุกคนสังเกตเห็นไอ้ผมข้างข้างหลังนี้ปะดูดูผมให้ดูข้างหน้าก่อนดูดิดูข้างหน้านะมันจะมีเหมือนแบบมีใบหน้าที่จริง The Legion อ่ะมันจะมีทั้งหมดสี่คนใช่ไหมครับก็เออมันจะเป็นแก๊งแต่ว่าใน skin เนี้ย skin ฮาโลวีนเนี่ยดูดิมันจะมีใบหน้าเว้ยของคนอื่นรวมปนมาอยู่ด้วยนี่ตรงนี้มีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใบหน้าตรงนี้เป็นสามใบหน้าหลักแล้วก็อันที่สี่เว้ยอยู่นี่ดูดิอยู่ข้างหลัง <laughs> ดูดิเป็นใบหน้าผู้หญิงอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้โหโคตรเท่เลยคือมีสี่ใบหน้าในหนึ่งร่างแล้วก็ดูดิมีผมเหมือนกับว่าเป็นผมยาวสีบลอนด์ดูโอ้โหมันเท่มากๆเลยอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแล้วก็ตรงนี้นะครับสังเกตที่อ่าตรงตัวอันนี้จะเป็นข้อศอกนะทุกคนดูดีๆอันนี้ข้อศอกแล้วก็แขนมันจะมาโผล่ตรงนี้อยู่ตรงขาดูดิมีแขนโผล่มาตรงแบบขาข้างขวาด้วยอ่ะ เป็นอะไรที่เท่มากๆเลยแล้วก็จะมีแขนอยู่ตรงนี้อ๋อเหมือนแขนเขาโอบเอาไว้ปะเดี๋ยวดูก่อนนะใช่ใช่มันจะมีแขนตรงนี้หนึ่งแล้วก็เหมือนกำลังโอบอยู่อ่ะคือเขาเรียกว่า skin สามัคคีวะ skin skin แบบแห่งแห่งทุย skin แห่งเพื่อนพ้องและความรักและความสามัคคีโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมเลยนะครับว่ามันจะเท่สักแค่ไหนแล้วก็ดูตรงนี้ดิอาวุธเนี่ยโอ้โหอาวุธมันเป็นมีดแบบใหญ่ๆแล้วแบบมีน้ำเหลืองๆเหนียวๆแบบติดอยู่ด้วยอ่ะผมว่ามันน่าจะเท่มากๆเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปค้นหาห้องกันเลยเอาละครับผมเข้ามาสู่กันครับเฮ้ยทำไมมันยกมือ <laughs> อะไรอ่ะทำไมมาถึงมันยกมืออย่างนั้นนะเอ้าโคตรงงเลยมาครับผมด่านด่านเอ่อด่านลงฆ่าสัตว์นะโอ้โหเจอคนแล้วคือปรับใหม่อย่างเท่อะด่านนี้ก็ต้นไม้เยอะกว่าเดิมป่ะแต่ตรงที่ล็อกเครื่องอะครับเดี๋ยวนะจะหนีไปไหนพับไม่พับว่ะเราต้องแทงให้ครบเลยมีดมีดมีดคือมีดเท่มากมีดเท่มาก ไล่เลย ไล่เลยไล่เลยไล่เลยโหไล่ไม่ทัน จบแล้ว มันเอา perk sprint มาเหรอวะแย่ผมแย่ สังเกตตรงที่ล็อกเครื่องอะครับ Entity มันล็อกแบบโหแบบไฟลุกอะอย่างเท่เลย อาฮาเปไม้ไปก่อน จะมาหนี The Spirit ที่มี skin ใหม่ล่าสุดเหรอเปลวไฟอย่างเท่อะอ๋อผมรู้แล้วมันปรับอะไรปรับไฟ พวกเอฟเฟกต์ไฟต่างๆอะเท่กว่าเดิม เล่นลิ้นเหรอครับเล่นลิ้นเหรอครับ โดนดิ โดนดิ ติดวิ่งติดเจ๊กเจ๊กโดนเจ๊กโดน ตายยากเปล่า มาล้มไปก่อนเลยโอ้โห ถุงมือก็เป็นแบบว่าน่ารัก ผมอย่างชอบ skin นี้เลยว่ะขอบคุณ Dead by Daylight ที่ทำ skin เท่ๆออกมา มาครับผม ทุกคนดูดิ ดูดิมันปรับ patch ใหม่อ่ะโอ้โห ไฟเอ้าเดี๋ยวกำลังอู้หูกำลังเพลิดเพลินกับสิ่งใหม่ๆที่เขาอัปเดตเข้ามา นี่ไง ผมไม่สนคนอื่นแล้วคนนี้มีกุญแจ ใครที่คอมไม่แรงก็ ผมไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะครับ แต่ใครที่คอมไม่แรงก็ อาจจะต้องแบบปรับโลนิดนึงเนาะปรับต่ำแต่อันนี้ผมก็ปรับต่ำนะ ปรับต่ำก็สวยแล้ว อือหือเลือดกระฉูดเลือดกระสูดเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย มาแขวน เกมมันทำออกมาได้สะใจกว่าเดิมว่ะผมอธิบายเป็นคำพูดยังไงดีอ่ะ มันมันเหมือนจะทำให้แบบเราอ่ะ เราอารมณ์ผู้เล่นอ่ะ มาดิครับมาดิครับมาดิครับนี่ไงโอ้โหเลือดกระฉูดเลือดกระฉูด เหมือนผมโรคจิตเลยว่ะ <laughs> ไปไหนครับ มาข้างหน้ามีไม้อยู่เฮ้ย ตรงพื้นตรงพื้นดูเขาวิ่งดิมันเหมือนมีฝุ่นละอองอ่ะลอยออกมา กดตายาก กดตายากแล้วอ่าสาดไปดิ สาดไปเลย เอฟเฟกต์แม่งอลังการจัดๆว่ะทุกคนตอนนี้ที่ผมสังเกตนะที่ พูดไม่ <laughs> ที่ผมสังเกตนะจะมีตอนวิ่งมันจะเห็นเป็นแบบเหมือนเป็นฝุ่นละอองขึ้นมาเว้ยเป็นฝุ่นสีทองทอง แล้วก็ตอนที่เราฟันคนเนี่ยเลือดกระฉูดเลยแล้วก็เอฟเฟกต์ไฟต่างๆเอฟเฟกต์ล็อกเครื่องเอฟเฟกต์ตามไฟอ่ะมันจะดีกว่าเดิมเครื่องปั่นไฟยังเหลือห้าเครื่องอยู่เลยไม่มีคนปั่นเหรอนี่เนี่ย สวยนะดูดิ เขาทำอะไรเอ่ย ดาบ ผมว่าเป็น เอาตรงๆป้าเป็น skin ฮาโลวีนที่ดูดีที่สุดแล้ว หลอกครับหลอก หลอกก็มาฟันดิ เข้าตู้เหรอ ก็ได้ ก็ได้ มีกี่คนก่อน เขาอาจจะแทงหลังนะครับ พับไม้ อ้าวเสาเกิดใหม่ว่ะ พับไม้ไปอีก พับไม้ไปอีก พับรัวๆพับรัวๆคนนี้มีตายยาก จะไปไหนครับผม กดตายยากดิ กดตายยากดิ เขาน่าจะมีแทงหลังว่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เครื่องปั่นไฟยังเหลืออีกเยอะครับ เราไม่ต้องกลัวเลย ปล่อยให้นอนล้มไปก่อน แล้วตรงนี้มีคนว่ะ ผมรู้เลย ตรงนี้มีคน ผมรู้เลย โอ้โห หนีไปไกลจังอ่ะ ต้องวิ่งแล้ว จะไปไหนเอ่ย ไม้หมดแล้วป้าแถวเนี้ย เหมือนจะมีคนใช้ เหมือนจะมีคนใช้ไม้ เห็นสองคนเลย เห็นสองคนเลย จะไปไหน จะไปไหน เขาใช้ perk sprint ว่ะคนเนี้ย ย่องย่องมาช่วยเพื่อนเหรอ มาดิ นี่ไงแทงให้หมดเลย ผมไม่เคยหวั่นอะผมไม่เคยหวั่น ผมเอาหมด เพื่อความมันอย่างเดียวเลย จังหวะนี้เพื่อความมันอย่างเดียวเลย พับ นั่นแน่ เพื่อความมันล้วนๆ มาตามต่อตามเจ๊กแหละ ตอนนี้บาดเจ็บสี่คนเลย กระโดดกลับไป สวย เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไง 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 ตาย เอ้ย สะใจเกิน ได้ฟันแต่ละครั้งนี่มันสะใจกว่าเดิมมากๆ แต่อยากทำให้เสียงตอนฟันมันหนัก มันหนักแน่นกว่าเดิมอะ เสียงตอนฟันของ The Legion ไม่หนักแน่นเลยอะ ดังชึบ เอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเสียง เธอคือใคร เอ้ามันคนละคนกันนี่นะ ดึงเพื่อนเหรอ โอ้เรียบร้อยเลย โอ้ย กระชูด กระชูด จุดจุดเห็นแบบนี้ผมต้องกลับมาเล่น เดดบาย แล้ววะ อัปเดตมาใหม่คือแบบดีมากๆเลย ยกนิ้วเลย นิ้วโป้งนะครับ ไม่ใช่นิ้วกลางนะ นิ้วโป้งรอบนี้ ไล่ต่อ ไล่ต่อ เราไม่สนแล้วว่าจะชนะหรือแพ้อะ เราเล่นเพื่อความสะใจล้วนๆ จะหนีไปไหน เฮ้ย อยู่ข้างบน คิดว่าผมไม่เห็นเหรอ นี่แน่ ตี อืม มีแทงหลังอยู่หรือเปล่านะ เขาเจอโทเทมไฟผมแล้วอะ ไม่มีสวย หรือว่าแทงหลังหมดเวลา ขอแต้มตันหน่อยดิ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นด่านใหม่มากๆเลยวะ ด่านของแบบของตัว Trapper ที่เขาปรับ ปรับใหม่ให้มันสวยขึ้นอะ ไม่มีไม้แล้วนะ จะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนให้รับรู้ ให้รับทราบ มีคนปั่นไฟอีกสองคน เอาสองคนก่อนครับ หลบไม่ได้ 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 ไม่พ้น ไม่พ้น ไม่สามารถเนียนกับ The Legion ได้นะครับ ผมบอกเลย ผมบอกเลยไม่สามารถเนียนกับ the Legion ได้ เอาคนนี้ก่อนดีกว่า ชึบ โอ้โห มาเลย คนนี้มีกุญแจ เอาคนนี้ก่อน เดี๋ยวเขาลงท่อ เดี๋ยวเขามุดท่อ ต้องจับลงใต้ดินแล้วป่ะ โหใต้ดิน ใต้ดินไม่ได้อยู่นี่ว่ะ โอเคครับตาย แล้วตรงนี้ผมเห็นอะไรแวบๆก็ไม่รู้ มูนร้องมาหนึ่งที เฮ้ยเขาไม่ค่อยมองหลังเลยว่ะคนเนี้ย เขาวิ่งตรงเดี่ยวเลยอะ เจ๊เอ๋ <laughs> นี่แน่ นี่แน่ แขวน เอฟเฟกต์แบบใหม่ มันทำให้เราแบบ น่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลย ไม่รู้ผมคิดเองป่ะนะ ทำไมรู้สึกมันลื่นๆวะ ทำไมมันรู้สึกลื่นๆกว่าเดิมก็ไม่รู้อะหาท่อยังไม่เจอ หาท่อก่อน skin อุ้ย skin ใหม่ The Legion เนี่ย อาวุธผมว่าก็เท่อะมันเหมือนให้อารมณ์เล่นชุดไฟอะทุกคนรู้จักชุดไฟใช่ป่ะ ชุดไฟที่มันเป็นชุด limited อะอืม อารมณ์คล้ายๆแบบเหมือนเราได้เล่นชุดไฟของแท้ยังไงก็ไม่รู้อะ ฮึบ อืม มาเลย ฉันเห็นแกปั่นไฟอยู่ตรงนี้ เข้าตู้เหรอ เธอได้เข้าตู้หรือเปล่านะ ไม่ได้เข้าอ่ะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ปั่นไฟ เอากดตายยาก ไม่เห็นหรือไงว่าผมมาแล้ว โอ้โห ความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นว่ะ เมื่อความรุนแรงมันเพิ่มขึ้น ความสะใจมันก็เพิ่มขึ้นตาม แต่ว่ามันก็เป็นแค่เกมนะครับทุกคน ไม่มีใครแบบทำเลียนแบบเกมหรอกใช่ไหมเออ คนที่เล่นเขาแบบ มีความคิดกันหมดแล้ว เมื่อกี้คนเมื่อกี้ล้มอยู่ที่บ้านเล็ก ตรงหน้าต่างผมจำได้ เจอแล้วมาดิ มีแทงหลังหรือเปล่านะ มีแทงหลังหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราให้คนนั้นตายก่อนเราให้อุ้มนะครับ เพื่อ เพื่อเป็นการแบบ save ตัวเองไม่ให้โดนแทงหลัง ระหว่างนี้ก็มาดูแบบ มีดที่สวยงามของเราดีกว่า มันจะมีเหมือนปลายเอ้ย ตรงด้ามจับมันเหมือนมีเหล็กแง่งๆออกไปด้วยว่ะผมไม่รู้ว่าคือ มีดชนิดไหนนะเนี่ยแต่ตัวละคร The Legion ใส่ถุงมืออย่างเท่เลยโอเคมาน่าจะหมดแล้วครับแทงหลัง เรียบร้อย เก็บสี มับเข้าให้แตกสวยสวยงาม ทุกคนดูถุงมือดิ <laughs> ถุงมือข้างซ้ายมันแบบมันเลิกขึ้นมา ทำไมผมอวย skin นี้ขนาดนี้วะแต่มันเท่จริงจริงๆเลยผมบอกเลย skin ที่ออกมาสามที่สามอันใหม่ล่าสุดอะจะมีตัวใหม่ The Blight Ghostface แล้วก็ Legion ใช่ไหมผมกดซื้อ Legion ก่อนอันดับแรกเลยมันเท่มาก สองหมื่นเก้าพัน ครับโอเคตามนั้นก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skin The Legion ตัวใหม่คือไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายความความ ความเป็นเอกลักษณ์ของมันคือทุกคนรู้จักตัวละครจากหนังเรื่องต่างๆป่ะที่มันชอบเอาพวกคนมารวมร่างกันอ่ะเออเหมือนก็แบบสัตว์ประหลาดที่เอาเอาเศษเนื้อคนแบบศพคนมารวมต่อต่อต่อกันอ่ะเอออันเนี้ยอารมณ์ก็จะประมาณนั้นอ่ะประมาณนี้เลยคล้ายๆ Silent Hill ดูดิ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเล่นจบแล้วก็เราก็ต้องขายของต่อเว้ยมาดู custom game ผมจะให้ดูแบบสีหน้าใกล้ๆเลยเป็นตุ่มหนองเฮ้ยขยะแขยง โอ้โห อันนี้แบบซูมแบบ close up เลยอะแบบใกล้ๆเลยอะ ดูดิ เห็นหน้าข้างหลังด้วย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับขอบคุณที่เข้าแวะ <laughs> ขอบคุณที่แวะมาดูนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมกับ The Legion skin ใหม่ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วก็ถ้าคลิปหน้าผมก็จะซื้อ skin ใหม่มาเล่นให้ดูด้วยเนาะมันมีสาม skin ครับที่เข้ามาใหม่ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย